หลอนทุกคืน
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน สมัยที่ฉันยังเป็นนักศึกษาปีสุดท้าย เรามีโปรเจกต์ต้องทำสารคดีสั้นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในชนบท และหมู่บ้านเป้าหมายของเราคือหมู่บ้านเล็กๆ กลางไร่อ้อยอันห่างไกลความเจริญแห่งหนึ่ง คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดสนิท พวกเราสี่คนในทีมขับรถกระบะเก่าๆ ของอาจารย์เข้าไปในหมู่บ้าน ทางเข้าเป็นถนนลูกรังขรุขระ สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นอ้อยสูงท่วมหัว ที่ไหวเอนตามแรงลมเสียดสีกันเป็นเสียงสุบสาบชวนขนลุก พอเข้าไปถึงในหมู่บ้าน บรรยากาศก็ยิ่งวังเวงหนักขึ้นไปอีก บ้านเรือนส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้เก่าๆ ดูทรุดโทรม ไม่มีแสงไฟจากบ้านไหนเลย นอกจากแสงจันทร์สลัวๆที่ส่องลอดก้อนเมฆลงมา เราตัดสินใจจะหาที่พักชั่วคราวในคืนนั้น ก่อนจะเริ่มถ่ายทำในวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านคนหนึ่งที่ดูท่าทางเป็นผู้ใหญ่บ้าน แนะนำให้เราไปพักที่บ้านร้างท้ายหมู่บ้าน เขาบอกว่าไม่มีใครอยู่มานานแล้ว แต่ก็พอจะพักได้ไม่ต้องกลัวหรอก น้ำเสียงของเขาแปลกๆ แต่ด้วยความเหนื่อยล้าเราก็ตอบตกลง บ้านร้างหลังนั้นเป็นบ้านไม้สองชั้นขนาดใหญ่ ตั้งตระหง่านอยู่กลางไร่อ้อยที่ถูกทิ้งร้าง มันถูกล้อมรอบด้วยต้นไม้ใหญ่รกทึบจนแทบมองไม่เห็นตัวบ้าน ตอนที่เราเดินเข้าไปใกล้ๆ กลิ่นอับชื้นและกลิ่นดินโชยมาปะทะจมูก ประตูหน้าบ้านเปิดอ้าออกเล็กน้อย เหมือนมีใครเปิดทิ้งไว้ ลมพัดเสียงเอียดอาดของบานพับเก่าๆ ชวนให้รู้สึกเย็นสันหลัง เมื่อเปิดประตูเข้าไป สิ่งแรกที่เห็นคือความมืดมิดและฝุ่นหนาเตอะ ทุกอย่างในบ้านดูเก่าคร่ำคร่า ผนังไม้มีรอยผุพัง หลังคาบางส่วนทรุดลงมา เฟอร์นิเจอร์เก่าๆถูกปกคลุมด้วยผ้าขาว ดูคล้ายกับเงาตะคุ่มตุ่มในความมืด ฉันและเพื่อนๆจุดไฟฉายส่องสำรวจ ทุกก้าวที่เดินเสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตก็ดังขึ้นมาทันที เราตัดสินใจปูเสื่อนอนรวมกันที่ห้องโถงชั้นล่าง เพราะรู้สึกว่าชั้นบนนั้นมืดและวังเวงเกินไป ก่อนนอนเราก็เปิดเรื่องผีดูในโทรศัพท์เพื่อสร้างบรรยากาศขำๆ และลดความกลัว แต่ใครจะรู้ว่าเรื่องขำๆจะกลายเป็นความจริงในคืนนั้น พอทุกคนหลับไปได้ไม่นาน ฉันก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก ไม่รู้เพราะอะไรแต่รู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองอยู่ เมื่อลืมตาขึ้นมา สิ่งแรกที่เห็นคือ เงาร่างตะคุ่มตุ่มยืนอยู่หน้าประตูบ้าน มันสูงใหญ่ผิดปกติ และดูเหมือนกำลังมองเข้ามาในห้องที่เรานอนอยู่ หัวใจฉันเต้นระรัว รู้สึกเหมือนเลือดหยุดไหลไปชั่วขณะ ฉันพยายามปลุกเพื่อน แต่เสียงมันเหมือนติดอยู่ในลำคอ ทำได้แค่เพียงจ้องมองเงาร่างนั้นด้วยความหวาดกลัว แสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างเล็กน้อย ทำให้ฉันพอมองเห็นรายละเอียดของเงาร่างนั้น มันไม่มีใบหน้า ไม่มีแขนขาที่ชัดเจน มีเพียงรูปร่างที่สูงโย่งคล้ายคน แต่ไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์ อยู่ดีๆเงาร่างนั้นก็ค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ทุกย่างก้าวที่มันเคลื่อนเข้ามา เสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตก็ดังขึ้น แต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงไม้ลั่นธรรมดา มันเป็นเสียงที่เหมือนมีอะไรบางอย่างถูกลากไปบนพื้นไม้เก่าๆ เสียงคลืดคลาดดังขึ้นเรื่อยๆ จนฉันรู้สึกว่ามันอยู่ใกล้แค่ปลายเท้า ทันใดนั้นเอง ลมเย็นเยือกก็พัดวูบเข้ามาในห้อง ทั้งที่ประตูหน้าบ้านไม่ได้เปิดกว้างขนาดนั้น และไม่มีลมพัดจากข้างนอกเข้ามาแรงๆเลย ขนแขนฉันลุกสู้ไปทั้งตัว และในวินาทีนั้นเอง ฉันก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาข้างหู เสียงนั้นแหบพร่าฟังไม่ได้สับ แต่มันชัดเจนว่ามีบางอย่างอยู่ใกล้ฉันมากๆ ความกลัวเข้าครอบงำ ฉันกรีดร้องออกมาสุดเสียง และนั่นก็ทำให้เพื่อนๆที่นอนอยู่ข้างๆตื่นขึ้นมา พวกเขามองมาที่ฉันด้วยความตกใจ และถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผี ผี อยู่ตรงนั้น ฉันชี้ไปยังจุดที่เงาร่างนั้นเคยยืนอยู่ แต่เมื่อเพื่อนๆเปิดไฟฉายส่องไปที่นั่น ก็ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นแล้ว นอกจากความว่างเปล่าและฝุ่นผงที่ฟุ้งกระจาย เพื่อนๆปลอบใจฉันว่าอาจจะฝันไป หรืออาจจะตาฝาดเพราะความเหนื่อยล้า แต่ฉันรู้ดีว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่ความฝัน มันจริงจนน่าขนลุก เราตัดสินใจไม่นอนต่อในบ้านหลังนั้น รีบเก็บของและออกเดินทางจากหมู่บ้านในทันที แม้จะเป็นกลางดึก แต่ความกลัวนั้นมากกว่าความง่วง เมื่อขับรถออกมาจากหมู่บ้านได้ไกลพอสมควรแล้ว เราก็จอดรถและเล่าเรื่องที่ฉันเจอให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนคนหนึ่งบอกว่าเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับบ้านหลังนี้มาเหมือนกัน ว่ามีคนตายในบ้านหลังนั้นหลายคน และวิญญาณของพวกเขายังคงวงเวียนอยู่ ไม่ยอมไปไหน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ฉันก็ไม่เคยไปเหยียบที่นั่นอีกเลย และเรื่องราวในคืนนั้นก็ยังคงติดอยู่ในความทรงจำ เป็นประสบการณ์สยองขวัญที่ฉันไม่มีวันลืม จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่อง เรื่องเล่าจากบ้านร้างกลางไร่อ้อย ถ้าคุณชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และกดติดตามพร้อมเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆใหม่ทุกคืน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ